กล้องติดรถนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด 70MAI Dash Cam 4K T800 เขาจับ 3 กล้อง ศรีภรรยาเนี่ย เห็นกล้องตัวนี้แล้วบอกเลยนะ ได้ซื้อแน่นอนในราคาที่บอกเลยว่าจับต้องได้
4K, 60 frames, triple view on the go. Do 4K first ever, let the whole world know. Sony Star Vibes 2, I'm X678. Day and night footage, always looking great, safety sure, yeah, protecting every mile on the road, off the road, driving with style, yo.
เราแค่ ไม่มีเอว
สวัสดีครับ วันนี้ครับจัดมาให้ชมกับกล้องติดรถนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด 70MAI Dash Cam 4K T800 ตัวนี้ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยอยู่บนท้องถนนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆ บางทีดราม่าเข้ามาเนี่ยไอของพวกนี้มีประโยชน์ขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ก่อนอื่นฮะเราพูดกันถึงคุณสมบัติของเขาก่อนว่าตัวใหม่ล่าสุดมีอะไรดีบ้างนะครับต้องบอกก่อน 4K แน่นอนอยู่แล้ว แต่ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมฮะเขาจับ 3 กล้อง มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง และที่สำคัญนะเขามีกล้องตัวที่ 3 ด้วย เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปว่าไอ้กล้องตัวที่3เนี่ยสรุปมันมีประโยชน์ หรือมันจะมีโทษดี อันนี้ก็อยู่ที่ว่าผู้ชมจะเอาไปพิจารณานะเพราะบ้านบางคนอาจจะไม่ชอบนะฮะแต่บอกเลยว่าคุณศรีภรรเมียศรีภรรยาเนี่ยได้ซื้อแน่นอน คุณสามีโดนแน่ๆผมบอกเลยโดนสั่งซื้อกล้องตัวนี้แน่ๆแล้วดูถึงตรงนี้ต้องบอกเลยนะ จุดเด่นของเขาจริงๆเนี่ยนะผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็ได้ จุดเด่นของเขาคือชัดมากๆสำหรับคนที่ต้องการกล้องติดรถที่มีคุณภาพสูงในราคาที่บอกเลยว่าจับต้องได้สบายกระเป๋า แล้วที่สำคัญรับประกันถึง 3 ปีเต็ม แต่ข้อเด็ดข้อดีนอกจากคุณแม่บ้าน ข้อดีอย่างหนึ่งคือเรารู้กันอยู่แล้ว พวกเราสายรถซิ่งเนี่ยนี่ครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเสริมเขาเรียกว่า Hardwire Kit Hardwire Kit ดียังไง ผมไปดูรูปฟังก์ชันก่อน เวลาขับรถมันจะขึ้นแบบนี้เลยฮะ ต่อตรงกับเครือข่าย 4G เห็นหมดว่ารถวิ่งแบบไหน GPS จับความเร็วและฟังก์ชันหรูหรา ดูได้หมดว่ารถทำอะไรอยู่ตรงไหนและที่สำคัญดูออนไลน์ได้ด้วย
เฮ้ยใช่พี่วันนั้นอะผมรู้เลยพี่ไปไหนอะพี่ขับไปไหนมาผมมี footage นะ
เฮ้ย
มี footage หมดเลยเดี๋ยวลงด้วย
ลงด้วยเหรอ
ลงเลย
ไม่ดีมั้ง คือมันไม่ค่อยดีอะแล้วในรถทำอะไรเห็นไหม
เห็นหมด
แล้วกูขับไปไหนเห็นหมด
ลงเลยผม ไม่คัดด้วยผมไม่คัดด้วย
งั้นนะคลิปนี้เราจบเป็นแค่นี้เลยกันครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดนะฮะไปหาซื้อมาใช้ในราคาจับต้องได้ยังก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปชมก่อนผมไปทดลองใช้แล้วแต่จริงเนี่ยเรามีเวลาที่จะเทสไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่าผมเอาไปใช้งานจริงขับไปใช้งานจริงๆ1วันเราเจอเหตุการณ์อะไรบนท้องถนนบ้างเดี๋ยวไปดูกันแบบเจาะลึกครับ
เฮ้ยแน่ใจเหรอพี่เจาะลึกอ่ะ
อะไรกัน
ชัวร์นะจะเจาะลึกอ่ะข้างในผมลงให้หมดเลยนะทุกคลิปเลยนะ ลึกมากเลย ลึกมากเลยนะ มือเราลึกมากเลยครับ มือไม่จับพุงอะไร
ไอ้เหี้ย
ไม่มีพุงเลยนะเราอ่ะ
ของเราแค่ไม่มีเอว
Down.
เราแค่ไม่มี
Yeah. It's how we bloom.
อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
It's a petty main TA, honey, the king worldwide. Rolling on the street, T, they run it on my ride. 7 main power, got the vision worldwide. 4K, 60 frames, triple view on the go. Do 4K first ever, let the whole world know. Sony Star Vibe 2, I'm X678. Day and night footage, always looking great, safety sure, yeah. Protecting every mile on the road, off the road, driving with style, yo. T8 capture every move, every single moment got the crystal proof. Multi-language voice control, say it and it's done. Hardwire 4G, ready to run. Better after sale, 3 years on the line. Peace of mind covered every single time. Better after sale, 3 years on the line. Peace of mind covered every single time.
เป็นไง อันนี้คือสั้นๆ ผมให้ดูในเรื่องของความคมชัดในแต่ละมุมกล้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะนี่ผมขับไปทำงานจริงๆ แต่อาจจะติดที่กล้องหลังนิดนึง เพราะว่าตัวฟิล์มของรถคันที่ใส่เนี่ยฟิล์มมีปัญหามากนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาแค่นี้ชัดมากๆ ป้ายทะเบียนเนี่ยเห็นชัดเลยในเรื่องของกล้องติดรถเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะมีเนี่ยคือเราขับรถทุกวันนะครับ คนขับรถสมัยเนี้ยมันมีมากมายหลายรสนิยมมาก แล้วพอมันเกิดเรื่องอะไรเนี่ยแล้วมันไม่มีหลักฐานนะมันคุยกันลำบาก คุณเชื่อไหมว่ากล้องหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถป้องกันเหตุบานปลายได้อีกเยอะ เพราะมันคือหลักฐานหนึ่งชิ้น คนบางทีไม่รู้ตัวว่าทำผิดเนี่ยเปิดกล้องปุ๊บอาจจะเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับเล่นอะไรเนี่ยเจ๊เจ๊เล่นอะไรมึงเชื่อกูยัง แล้วอย่างที่บอกว่ากล้องตัวนี้เขามีโปรแกรมสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ แล้วก็ที่เขาชูมากๆเลยก็คือในโหมดของกลางคืน เซ็นเซอร์เนี่ยเป็นของ Sony นะ แล้วก็เป็นของ Sony ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Starvis 2 IMX 678 ถึง 2 ตัว ต้องบอกเลยว่ารองรับการบันทึกที่ 60 frame rate เนี่ยได้แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ
Triple view on the go, do 4K first ever, let the whole world know. Sony Star Vibe 2, I'm X678.
อ้าว ไป ไปไป
รถข้างหน้า
ไปไปไป
ไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะออนของขวัญนะ
ดูดิเดี๋ยวมีคนส่งมา
คำเตือน รถข้างหน้า การออก
โอ้ยนะมันอุ้ยจะก็ดี นะแล้วจะจบแล้วนะ
จกเลยเหรอใช้คำว่าจกเลยเหรอเดี๋ยวเราผมจะบอกงี้ คือกล้องตัวนี้ข้อดีนะ ที่เห็นชัดๆเลยคือหนึ่งนะครับ เวลาคุณขับรถไปเนี่ยจับภาพได้กว้างมากชัดมาก อันเนี้ยหนึ่งแล้วนะสองในช่วงกลางคืนคุณเห็นไหมครับ ก็ยังคงชัดเจน ไม่ว่าถนนจะแสงน้อย ในช่วงการเดินทางเห็นไหมการปรับเปลี่ยนแสงแบบว่องไวเช่น เข้าอุโมงค์เห็นไหมครับ เข้าห้างบางทีเนี่ยช่วงรอยต่อแสงถ้าเป็นกล้องที่เซ็นเซอร์ไม่ดีหรือเลนส์ไม่ดีเนี่ยประมวลผลไม่ดีเสร็จปุ๊บเอากำลังปุ๊บปรับแสงไม่ทันเข้ามาเกิดอุบัติเหตุในช่วง แสงเปลี่ยน ก็จะไม่ชัด แต่อย่างเงี้ยเราเห็นเลยว่า ไม่ว่าจะขับเข้าห้าง แสงเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เห็นไหมชัดเจนไม่มีแบบมากระตุกกระตึกใด ๆ เลยนะครับ อันนี้คือผมยกนิ้วให้เลยว่าเซ็นเซอร์เขาทำงานดีจริงๆ ส่วนกล้องภายในรถกลางวันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกลางคืนเนี่ยไม่อยากพูดเลยนะครับ แต่ว่าโอ้โหชัดมากอย่างตรงนี้ข้อดีเนี่ยผมพูดเลยนะว่าใครที่ขับรถแบบรถรับจ้าง รถโดยสารหรือ Grab อะไรแบบนี้อันเนี้ยผมว่านะน่าจะขายดีมากๆ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าคุณอยู่บนความสุ่มเสี่ยงนะ บางทีคุณเจอผู้โดยสารไม่ดี หรือเจอผู้โดยสารที่ไม่ได้สติ ผมบอกเลยนะ ตรงนี้มันเป็นทั้งการปกป้องตัวคุณเองและผู้โดยสารด้วยนะ เกิดเหตุอะไรมาเนี่ยกล้องด้านในเนี่ยบันทึกไว้ทั้งหมด อันนี้คือดีมากๆ เขามีโหมดที่เรียกว่าบันทึกภาพในขณะที่รถจอด อย่างรถคันนี้ผมไปจอดในที่แปลกๆเนี่ยอาจจะเกิดการเฉี่ยวชน อันเนี้ยมีประโยชน์เหมือนกัน ใครมาประทุษร้ายรถเรา ใครมาแอบดูรถเรา ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ ระบบ AI Motion Detection เนี่ยเขาจับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเขาบันทึกภาพเลย หรือบางทีเราจอดรถอยู่มีใครมาชนเรามีการเฉี่ยวกันเนี่ยปุ๊บปั๊บเนี่ยเขาจับภาพเลย มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นเขาจับภาพเลย แล้วเขาสามารถบันทึกภาพเก็บไว้ หรือส่งการแจ้งเตือนเข้าไปในมือถือคุณทันทีเลย คุณนั่งปุ๊บมีการแจ้งเตือนเลย มีประโยชน์มากๆครับ แค่นี้ไม่พอนะเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษด้วย ฟังก์ชัน Buffered Emergency Recording ซึ่งเขาสามารถบันทึกภาพก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สำคัญ ได้นานสุดเนี่ย10 วิถึง 3 นาที แล้วเก็บไว้ในไฟล์แยกต่างหากถือว่ามีประโยชน์ และอีกอย่างหนึ่งครับ ความไวของ Wi-Fi ที่ความไวเขาสูงมากนะครับ หรือการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยโอ้โหเป็น option ที่สั่งถ่ายลงถ่ายรูปอะไรโอ้โหสั่งได้หมด
Take a photo.
และอย่างหนึ่งคือเรื่องของความทนทานนะครับ เช่นเครื่องร้อนจัดเขาเรียกว่า supercapacitor เนี่ยที่ทนความร้อนได้สูงมาก แล้วถ้าเกิดรถดับเองรถดับมีปัญหาไฟไม่เดิน เขามีแบตเตอรี่สำรองอยู่ในเครื่อง ซึ่งเขาจะบันทึกภาพต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟเข้ามาในระบบแล้วก็ตาม ที่พูดมาทั้งหมด ไม่ว่าจากการทดสอบแล้วทุกอย่างในคลิปนี้คือ real นะครับ ไม่ได้มีการ make ไม่ได้มีการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อแบบแหมมาโฆษณาสินค้าไม่ใช่ อะไรที่อยากให้ผม test อยากให้ผมทดสอบ ผมทดสอบจริงๆ real จริง ๆ ไม่ใช่แบบรับมาแล้วก็มานั่งรีวิวอวย ไม่ใช่ สรุปไปเลยนะ ผมบอกเลยว่าเจ้ากล้องตัวนี้ 4K T800 คือกล้องดิจิตอลแบบ 3 ช่องที่แรกของโลกที่มีการบันทึกแบบ 4K 2 มุมมอง ถือว่าเป็นนิยามใหม่ของกล้องติดรถยนต์เลย อันเนี้ยผมแนะนำเลยว่าราคาไม่แพงแต่ติดรถไว้ รถซิ่งวิ่งทางด่วนติดไว้เถอะ เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะได้มีหลักฐานนะ เพราะนั้นใครที่ดูคลิปนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย โอ้โห อันนี้บอกเลยนะ ทุกแพลตฟอร์ม Shopee Shopify TikTok Lazada Facebook มีหมดนะครับ เดี๋ยวช่องผมเนี่ยไม่แน่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูช่องผมเดี๋ยวติดตะกร้าด้วยต้องบอกเลยนะครับ รับประกันศูนย์ไทย 1 ปี แต่อย่าลืมนะ จะซื้อเนี่ยขอให้เป็นช่องทางของ 70 ไมล์ออนไลน์ ที่เป็น Official แท้ๆนะ อย่าไปซื้อมั่วๆซั่วๆนะ อันนี้แนะนำนะ ศูนย์บริการเขาก็ไม่น้อยนะ รามอินทรากม 14 สาขากาญจนาภิเษกสาขาแฮชแท็กท่าพระ สาขาชลบุรี และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
Crystal proof, multi-language voice control. Say it and it's done. Hardwired 4G, ready to run. Better after sale, 3 years on the line.